ขอบคุณครับ นี่
เออ เอ
<chuckles> บังหน้าไปเลย
อ่ อ่ายินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
รางวัลอะไรคะ
วันนี้
อวยรางวัลหน่อยสิ
วันนี้ได้รางวัลเอ่อ LINE Melody Most Favorite สองพันยี่สิบสี่ ครับ
เออ
ใช่ก็เป็นรางวัลที่แบบจริงๆ จะไม่ได้รางวัลนี้เลยถ้าไม่ได้แฟนๆครับ เพราะว่าเหมือนกับเป็นรางวัลที่เอ่อได้มาเพราะว่าถูกพูดถึงเยอะที่สุดอะไรประมาณนี้ครับ ก็มาจากที่แฟนๆฟังเพลงแล้วก็ช่วยแชร์ต่อกัน แล้วก็แบบมีเรียกว่าช่วยนุนิวโปรโมท
อืม
ใช่ครับ ได้มาเพราะแฟนๆเลย
เห็นเมื่อกี้บอกในงานมีการซื้อแจก
แจกครับ เพราะว่าอะไร
อันนี้พูดจริงใช่ไหมลูก
จริง <chuckles> จริงครับไม่ว่าจะจริงๆซื้อแจกตั้งแต่แบบซิงเกิลแรกๆแล้วมั้งครับ อย่างฤดูล่าสุดอะซื้อแจกโหกี่สิบคนก็ไม่รู้เคย list ไว้ว่ามีครั้งหนึ่งเพลงไหนไม่รู้ประมาณห้าสิบคนครับ
คือซื้อซื้อจากคนที่เราแบบสนิทสนิทอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับก็ครอบครัวแล้วก็เอ่อมีเพื่อนๆแบบมต้นเอ่อมีเพื่อนๆมปลายมีเอ่อมหาลัยแล้วก็เด็กในดูมันดิอย่างเงี้ยพี่ๆทีมงานดูมันดิก็ปาเข้าไปสามสิบสี่สิบคนแล้วครับก็แจกหมดเลย
คือ คือทำไมถึงตอนนั้นถึงเลือกวิธีว่าเอ้ยเราซื้อซื้อซื้อเพลงเราแจกเขาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เราอยากมอบเพลงเพราะๆให้เขาฟังครับ <laughs> ก็คือ <laughs> จริงๆจริงๆก็ฝากให้เขาโปรโมทแหละครับเผื่อมีคนโทรไลน์เข้ามาหาเขาคนที่โทรเข้ามาเขาจะได้เอ๊ะเพลงอะไรอะเพราะจัง
อ่า
อ่าเราจะเผื่อจะตามมาฟังครับ
อืมนี่คือเป็นวิธีโปรโมทของเราอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ว่าพอเราได้รางวัลที่แบบเป็นศิลปินที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเมื่อปีที่ผ่านมาในความรู้สึกของนุนิวรู้สึกยังไง
ดีใจครับเพราะว่าแบบเอ่อเหมือนปีที่แล้วอะเป็นปีเหมือนเรียกว่าเป็นปีแห่งดน เพลงของผมเลยครับเพราะว่าเอ่ออย่างตอนที่นิ่งเฮีย on จบอย่างเงี้ยเราก็จะทำงานทำงานทำงานแล้วก็อาจจะมีเพลงบ้างแต่ปีที่แล้วคือมีแต่เพลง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 แล้วก็ช่วงปลายปีก็งาน festival งานร้องเพลงเยอะมากเลยครับซึ่งผมก็ออกเพลงมาเยอะมากแล้วแฟนๆก็แบบฟังแล้วก็ชื่นชอบทุกเพลงเลยจนตอนเนี้ยคือจำไม่ได้แล้วว่าเคยปล่อยเพลงอะไรออกไปบ้างเพราะมันเยอะเกินครับ
เพราะว่าปีที่แล้วเหมือนเราก็ทุ่มเทกับการเป็นศิลปินชัดเจนมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าในปีเนี้ยจะเอ่อรู้สึกว่าช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ร้องเพลงเท่าไรครับเพราะว่าถ่ายซีรีส์เยอะมากตอนนี้กลับมาโฟกัสซีรีส์ครับแต่ก็จะโฟกัสไปอีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็แต่ระหว่างเนี้ยก็คือทำเพลงไว้แล้วครับใช่อย่างซิงเกิลที่ห้าอย่างเงี้ยอีกไม่นานเดี๋ยวก็จะออกมาแล้วครับ
เป็นถือว่าเป็นรางวัลแรกรับปีใหม่ด้วยหรือเปล่า
โอ้ รางวัลแรกของปีนี้เลยครับ ปี สองพันยี่สิบห้า เลยครับ ใช่ แล้วเมื่อกี้ร้องเพลงบนเวทีตื่นเต้นมาก เพราะว่าแบบตั้งแต่มกรามาเนี่ย แทบจะยังไม่ได้ร้องเพลงเลยครับ ไม่ค่อยได้เจอแฟน ๆ ด้วย เมื่อกี้อยู่บนเวทีแบบตื่นเต้นมากเลย
เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้นุนิวบินบ่อยหรือเปล่า
ก็บินด้วยครับ แล้วก็ แต่ส่วนใหญ่ถ่ายซีรีส์มากกว่าครับ อาทิตย์หนึ่งก็ถ่ายหลายวันเลย
อืมคิดถึงไหมการร้องเพลงเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วคือเวทีไหนต้องมีนุนิว
ปีที่แล้วร้องจนเอียนเลย ครับ <chuckles> ร้องจนเอียนแต่ก็สนุกนะครับ แต่พอ พอไม่ได้ร้องไปสักพักหนึ่งอะรู้สึกว่า เหมือนแบบเสียงไม่ค่อยได้ใช้งาน อย่างเงี้ย พอกลับมาร้องก็มีบางอย่างรู้สึกแปลก ๆ ไปนิดหน่อย ใช่ครับ อาจจะต้องคอยวอร์มเสียงอยู่ทุกวันให้มันคงที่ ๆ ไปครับ
แต่อย่างนุนิวเป็นคนที่แบบรักในการร้องเพลงแล้วแบบเป็นศิลปินมาตลอดพอมันต้องพักยาวๆแบบนี้ว่าเออแบบจากที่เราเคยขึ้นเวทีทุกวันเลย
ใช่ครับ ม มันก็ แล้วถามว่าเหงาไหม ก็แอบเหงานะครับ แต่ที่จริงไม่ค่อย ไม่ค่อยมีเวลาให้เหงาเท่าไร เพราะว่างานเยอะเหมือนกัน <chuckles> งานเยอะเหมือนเดิมครับ แต่แค่เปลี่ยนจากเรื่องเพลงมาเป็นซีรีส์ครับ
เออ
แล้วก็มี เอ่อ เรื่องหนังกับที่เล่น ท ทาง จี ดี เอช ด้วย ตอนนี้เริ่มแล้วครับ เริ่มมีเวิร์กช็อป
อืม
เริ่มมีทำนู่นทำนี่แล้ว ก็เลยยิ่งยุ่งกว่าเดิมครับ
อืมปีนี้ก็คือจะเห็นการแสดงชัดเจนมากขึ้น
ใช่ ปีนี้แบบแสดงเยอะเลยครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบ เนี้ยมี ดี เอ็ม ดี Line Up ด้วย ซึ่งแบบมีหลายอย่างมากที่คิดว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอน
แต่เมื่อกี้คุณเฉลยไปแล้วว่าข้ามฟ้าจะออนเมษายนนี้
ครับ อะ อะ เหรอครับ อา บอก บอกว่าไป
เมื่อกี้คุณพูดมาบนที
บอกปีนี้ บอกว่า <chuckles> บอกว่าปีนี้
ปีนี้
<chuckles> บอก เอ่อ ช่วงไหนปีนี้ไม่รู้ แต่ว่าปีนี้แน่นอน ครับ
ปีนี้ได้ดูแน่นอนและในงาน
ใช่ปีนี้ได้ดูแน่นอนครับ
line up จะเห็นอะไรพิเศษของข้ามฟ้าไหมคะ
อาจจะมีแบบโผล่มาแวบ ๆ แวม ๆ บ้างก็ได้ ถ้าเขาไม่หวง <chuckles> โผล่มาก็บอกพี่ออฟนะว่า อุ๊ย อยากดูอะ อยาก อยากให้แบบ อยากดูแล้ว
อืม
พี่ออฟก็บอกอาจจะมีนิดหนึ่งหรือเปล่า ใช่ครับ แต่ไม่ให้ดูเยอะ เพราะว่าให้เก็บไว้ดูตอนเรื่องออนจริง ๆ ดีกว่า ช่วงนี้ก็ถ่ายยาว ๆ เลยครับ อีกเยอะเลยครับ อีกเยอะเหมือน ก็เยอะครับ
นี่ขนาดช่วงที่ผ่านมาคือนิวแทบจะแบบ
ช ก็ ก็ถ่ายเยอะแล้ว แต่ว่า อืม มันถ่ายยากอะครับ จริง ๆ สามสิบ กว่าคิวแล้วก็ยังเหลืออีกเยอะเหมือนกัน
เออ
ใช่ครับ เรื่องนี้อาจจะไปจบที่ ร้อย ก็ได้ครับ ไม่ถึงหรอกครับ ล้อเล่น
แล้วหนูมีคิวให้เขา
<chuckles> ไม่น่าได้ดู <chuckles> ถ้า ร้อย คิว
หนูมีคิวให้เขาร้อยคิวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มีก็ต้องมีครับ <chuckles>
อ่ะ
อืม อะไรนะครับ?
อ๋อ ก็จริงๆแล้วเอ่อเรื่องถ่ายต่างประเทศอันนี้เดี๋ยวต้องดูกับพี่ๆทีมงานอีกทีหนึ่งครับตอนนี้ยังยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไรครับเขากำลังวางแผนกันอยู่ครับ
อืมอ่ะขอย้อนถามวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
ว่าแล้ว
หวานอะไรขนาดนั้นนะคะ
ว่าแล้วว่าหนีไม่พ้นแน่นอนเลยครับวันนี้ <chuckles>
เออเตรียมใจไว้แล้วเตรียมใจไว้แล้ว
เตรียมใจไว้แล้วครับ <chuckles>
แล้วอวดขนาดนั้นอ่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานวันที่สิบห้าวันนี้สิบหกยังไม่
เออ
ยังยังไม่เรียกว่าอะไรยังไม่หยุดโดนแซวเลยครับ <chuckles> เมื่อวานไปเจอพี่ๆแบบพี่ๆปิงพี่ปิงปองพี่แจ็คกี้พี่เติ้ลผู้กำกับอย่างเงี้ยเขาก็แซวกันครับ
มันยังไงอะคะดอกไม้ปีนี้มันอะไรขนาดนั้นนะคะ
ก็แปลกใหม่ดีครับแต่รู้สึกปกติจะมาเป็นดอกไม้สดครับ
เออ
ก็มันก็ดีนะมันสวยดีครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็เหี่ยวแล้วก็เราก็ต้องหาที่ทิ้งอยู่ดีแต่ว่าครั้งนี้เฮียให้มาเป็นดอกไม้แบบเป็นหมี
เออ
แล้วก็ไม่ใช่ดอกไม้สดครับเฮียบอกว่าเอาไปตั้งเอาไปแต่งไว้ที่บ้านได้เลยซึ่งคิดว่าดีนะชอบครับตัวใหญ่ด้วยสวยด้วยสีแดง
เออ เพราะคุณก็เอาไปตั้งที่ที่บ้านเรียบร้อยแล้ว
ตั้งแล้วครับ
เออ
แมวไม่ได้โฟกัสแมวเลย
ผมก็ว่างั้นแหละ <chuckles>
เพราะว่าพอลงรูปไปไม่มีใครทักแมวคุณเลย
ไม่มีครับถึงจะมีนุนิวกับจุฬาอยู่ในรูปแต่หมีคือแย่งซีนไปหมดเลยคือตั้งโดอยู่ข้างหลังเลยครับ
เออ ถามเฮียไหมคะว่าทำไมปีนี้เป็นดอกไม้รูปตุ๊กตาหมีเป็น
อืมไม่ได้ถามว่าทำไมถึงเป็นหมีครับแต่ว่าถามว่าเอ๊ยไม่ใช่เฮียบอกว่าเห็นว่าอันเนี้ยมันเป็น gimmick เล็กๆน่ารักๆดีจริงๆแล้วจะมีของขวัญอย่างอื่นให้อีก
เออ
ผมก็แบบ
เออ
ผมก็พอเถอะเฮีย <chuckles> แต่ว่าเหมือนเหมือนเฮียบอกว่าเฮียวันที่เฮียไปปกติเฮียไม่ค่อยมีเวลาว่างไปซื้อสักเท่าไรแต่ว่าวันที่ว่างไปอะก็ดันหมดอันนั้นน่ะครับซึ่งก็คืออะไรก็ไม่รู้ครับเฮียก็บอกว่าติดไปก่อนครับ
ทำไมเฮียเขาช่างวางแผนจังเลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ใช้คำว่าไม่รู้เฮียไปสรรหาของแต่ละอย่างมาให้ผมจากไหนเพราะว่าแต่ละอย่างที่ให้มาคือแบบไม่เคยซ้ำกันเลยแล้วก็แต่ละอย่างคือว้าวทุกรอบเลยครับไม่เหมือนผมมาแบบกว่าจะคิดออกแต่ละครั้งว่าจะซื้ออะไรให้เฮียดีคือยากมากเลยเพราะว่าเฮียก็มีหมดทุกอย่างแล้ว
แล้วแล้วปีนี้วาเลนไทน์เราให้อะไรคะ
<chuckles> ไม่ได้ให้ครับ <chuckles> จริงไม่ได้ให้เพราะว่าให้ไปแล้วตอนปีใหม่
อ๋อเรารวบยอดเหรอ
รวบยอดครับ <chuckles> เฮียก็บอกว่าไม่ต้องมีให้หรอกหนูครับ
แต่คือเฮียเขาก็กลัวไงว่าจะไม่สมฉายาสายเปย์ของเขาไง
จริงๆเราสองคนน่ะคุยว่าแบบไม่ไม่ต้องซื้อของขวัญให้ก็ได้แต่ว่าเฮียก็ชอบมีอะไรมาอย่างเงี้ยมาให้เซอร์ไพรส์ครับตลอดเลยก็งงว่าไม่เก็บตังค์ไว้ทำนู่นทำนี่เหรอ
นี่คือเราเล่าหรือเราอวด
ไม่ นิดนึงครับ
อ่าไปถึงไปถึงอวดนิดนึง
อวดนิดนึงเพราะว่ามีแต่คนชอบแซวทุกคนก็แซวครับเราก็เลยขิงกลับเลยว่าไม่มีหมีละสิ
อ่าเราขิงกลับว่าไม่มีหมีหรือเราขิงกลับว่าไม่มีเฮียค่ะหน่อยสิ
ก็ไม่มีทั้งคนซื้อหมีให้แล้วก็ไม่มีทั้งหมีด้วยก็แย่หน่อยนะครับ
อ๋อ
ก็หนูบอกว่าให้ support หนูไม่ใช่หรอ
<laughs>
นะ support คนนี้หน่อย
ซับ <laughs> เอ่อ support ไม่ได้แปลว่าแซวนะ
แต่ว่าคือตั้งแต่วันที่สิบสี่ที่ผ่านมาก็คือแซวโดนแซวยับ
<laughs> ใช่ยับเลยครับแต่ว่ารู้สึกมีความสุขนะเพราะว่าปกติแบบไม่มีเวลาว่างไปเท่าไหร่ครับยิ่งช่วงเนี้ยยิ่งไม่ว่างเลยนานๆทีจะได้ไปแบบไปไหนกับไปไหนตอนไหนกับเฮียสองคนบ้างครับวันนี้ก็ไปกินข้าวธรรมดาธรรมดาแหละเฮียก็เลี้ยงด้วย แล้วก็ขับรถพาไปส่งที่ร้านด้วยแล้วก็ซื้อหมีให้ด้วยครับ
คือพี่ต้องเขียนพาดหัวคลิปนี้ว่าอะไรอ่ะนุนิวอวดอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อวดทั้งคลิปอีกเหรอ
<laughs>
ปวดหมี
กูอวดอวดนี่อวดหมี
อาจจะเห็นเมื่อเช้า
อ่ะถ้าสมมติให้ตั้งให้ตั้งให้ตั้งพาดหัวข่าววันนี้คุณนิวอยากตั้งว่าอะไรลูก
จริงๆเมื่อกี้ก็ดีนะครับ เอ่อ นุนิวอวดหมีใหญ่ ครับ ตัวใหญ่ <laughs> แปลว่าอ้าวไม่ได้ ก็มันตัวเบลอเลย อุ๊ย
อาจจะเห็นเมื่อเช้าเรามีแบบว่าทวิตไปถึง อันนั้นคือยังไงเอ่ยอันนี้คือ
ครับ
จะชวนไปเที่ยวหรืออะไรยังไงคะ
อ๋อ อยากไปเที่ยวครับอยากไปเที่ยวเพราะว่าไม่ค่อยได้เที่ยวเลยพอไปแบบไปกินข้าวกับเฮียสองคนแล้วก็ อ้อพอได้อยู่ด้วยกันสองคนจริงๆก็ ถ้าได้อยู่ด้วยกันนานกว่านี้ก็คงจะดีครับแต่วันนั้นมันแค่อยู่ไม่กี่ชั่วโมงเองแค่กินข้าวเองครับ ก็เลยโพสต์ลอยๆว่าอยากไปเที่ยวอยากหนีไปเที่ยวสักสามสิบวัน
เออแต่ว่าพูดลอยๆแต่แท็กด้วย
ก็แท็กเลยครับเพราะว่า <laughs> เพราะว่าไม่มีคนขับรถพาไป
เออคือ
ก็ถ้าเราแท็กปูเพื่อให้เราได้คนขับรถมาครับ
เออคือเราจองตัวเลยว่าต้องเป็นคนขับรถคนนี้เท่านั้น
ต้องเป็นคนนี้เท่านั้นครับเพราะว่าเราจะได้นั่ง รถแพงๆด้วยแอร์เย็นๆสบายๆครับมีคนขับ
อ่า
แต่ก็ happy เนาะโอเค
อ่ะ อ่ะฝากแฟนๆนิดนึงค่ะสำหรับรางวัลแล้วก็
วันนี้ได้อะไรไหม
สำหรับรางวัลนี้แล้วก็เจอกันวันที่ยี่สิบ
ครับก็ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับทั้งนานานุโซนโซนแล้วก็มามิซันชายทุกคนเลยที่สนับสนุนในเอ่อทุกผลงานทุกย่างก้าวของนุนิวของผมนะครับที่แต่ละผลงานที่ออกมาไม่ว่าจะทั้งเพลงทั้งซีรีส์ด้วยแล้วก็ขอบคุณทาง LINE Melody Music Awards มากๆเลยที่มอบรางวัลนี้ให้ผมสวยมากเลยครับก็รางวัลนี้ก็จะเป็นอีกแรงบันดาลใจหนึ่งที่ทำให้ผมมีกำลังใจในการ ทำเพลงออกมาเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวซิงเกิลที่ ห้า ก็จะออกมาแล้วฝากทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อัดเรียบร้อยแล้ว ตื่นเต้นมากๆเลย พร้อมมากๆด้วย ยังไงก็ฝากซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยครับ ได้รับชมภายในปีนี้แน่นอน แล้วก็วันที่ ยี่สิบ นี้อีก สี่ วันจะมี ดี เอ็ม ดี Line Up นะครับ ก็จะเป็นงานประกาศว่าในปีนี้ปีหน้าหรือปีต่อๆไปเนี่ย ทางค่ายดูมันดิเราจะมีโปรเจกต์อะไรบ้าง ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วย วันนั้นมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนเยอะแยะมากมายแน่นอนครับ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
เย้ขอบคุณครับ
นุนิวลาไลท์หน่อย